เราสามารถเข้าใจ
다윗을 선택하신 하나님의 그 뜻을
พระทัยของพระเจ้า ที่ทรงเลือกดาวิดเป็นกษัตริย์ได้โดย
사무엘상 17장으로 넘어가서 우리 한번
ง่าย ผ่าน1ซามูเอลบทที่ 17
쉽게 이제 또 이해하실 수 있을 겁니다.
ขอให้เรามา
17장 12절의 말씀
พิจารณาซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 12 ด้วยกัน ฝ่ายดาวิด เป็นบุตรของชาวเอฟราธา
다윗은 유다 베들레헴 에브랏 사람 이새라 하는 자의 아들이었는데
คนหนึ่งแห่งเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ ชื่อเจสซี ผู้มี บุตร 8 คนในรัชกาลของซาอูล
이새는 사울 당시 사람 중에 나이 많아 늙은 자로서
ชายคนนี้เป็นคนแก่แล้ว เป็นคนอายุ
8 아들이 있는 중
มาก บุตรชายใหญ่3 คนของเจสซีก็ตามซา
그 장성한 세 아들은
อูลไปทำศึก
사울을 따라 싸움에 나갔으니
แล้ว ชื่อของบุตรชาย3 คนที่ไปทำศึกนั้น
싸움에 나간 세 아들의 이름은
คือ
장자 엘리압이요
บุตรหัวปีเอลีอับ คนถัดมาอาบินาดับและคนที่3ชัมมา
그 다음은 아비나답이요
ดาวิดเป็นบุตรสุดท้อง
제3은 삼마며
พี่ชายทั้ง3คน
다윗은 발지라.
ก็ตามซาอูลไปแล้ว
장성한 사내는 사울을 쫓았고
แต่ดาวิดไปไปมามาอยู่ระหว่างซาอูล
다윗은 사울에게로 왕래하며
กับการที่เลี้ยงแกะของบิดาที่เบธเลเฮม
베들레헴에서 그 아비의 양을 칠 때에
คนฟิลิสเตียคนนั้นได้ออกมายืนท้าอยู่ทั้งเช้าและเย็นตั้ง 40 วัน
그 블레셋 사람이 40일을 조석으로 나와 몸을 나타내었더라. 형들은
พวกพี่ชายของเขา ออกไปทำศึกแต่ดาวิดยังเป็นเด็กอยู่
전장터에 이제 나가고 다윗은 아직까지 어리기 때문에
และดูเหมือนยังไม่พร้อมที่จะไปร่วม รบ
전쟁터에 나갈 만한 입장이 못 되는 모양입니다.
ด้วยเหตุนี้ ดาวิดจึงทำหน้าที่ทำธุระรับ
그래서 이제 심부름이나 하고 양을 치는 이와 같은 그 입장이 되는데,
ใช้ และดูแล ฝูงแกะเท่านั้น วันหนึ่ง เจสซี
하루는 이제 그 아버지 이새가
ผู้เป็นบิดาขอให้ดาวิดนำ
형들에게 뭔가를 좀 갖다 주라고 이제 부탁을 했습니다.
ของบางอย่างไปให้พี่ชายของ เขา เมื่อดาวิดมาถึงสนามรบ
부탁해서 전쟁터로 가보니까
ตามคำขอร้องของบิดา
그 골리앗이라는 블레셋 장군이 나와서
เขาก็เห็นโก ลิอัท แม่ทัพฟิลิสเตียกำลังดูหมิ่นอิสราเอล
이스라엘을 굉장히 참 모독을 하고
และกล่าวหมิ่นประมาทพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
하나님을 이제 그 모욕하는 그런 이제 그 얘기를 자꾸 했습니다. 그런데 다들 그 얘기를 듣고도
อย่างไรก็ดีประชาชนทั้งหลายที่ได้ยินนั้น ต่างก็ถูกอำนาจของโกลิอัทข่มขู่
골리앗의 위세에 눌려서 두려워하고 떨기만 했지 한 사람도
พวกเขารู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น
그 골리앗을
ไม่มีแม้แต่คนเดียว
대적하거나 물리칠 이와 같은 생각을
ที่กล้าเผชิญหน้า หรือคิดที่จะ
엄두에도 내지 못하고 있는
ต่อสู้และปราบโกลิอัท
그 장면을 이제 목격하게 되죠.
แม้แต่กษัตริย์ซาอูล
천로장 사울조차도
นักรบผู้ผ่านศึกมา นับไม่ถ้วน
벌벌 떨고
ก็ยังหวาดกลัวจนตัวสั่น
감히 그 골리앗을 대적할
ไม่กล้าเผชิญหน้า กับโกลิอัท
엄두도 내지 못하고 있을 때에 또 그 형
และพี่ชายของดาวิดได้แก่เอลีอับ
엘리압이나 또는
อาบินาดับ
아비나답이나
และชัมมา ก็สั่นกลัวอยู่เช่น
삼마도 다 벌벌 떨고 있을 때에
กัน ในเวลานั้น
육적인 힘은 연약했을지 몰라도
แม้ดาวิดจะ อ่อนแอทางกาย แต่มีจิตใจที่เข้มแข็งที่สุด
그 중심이 가장 그 강한
เขาก็ได้ก้าวออกมาข้างหน้า
다윗이 이제 나섰습니다.
ข้า พระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดา
내가 아비의 양들을 치게 될 때에 사자나 곰이 그 양떼를
และเมื่อ มีสิงห์หรือหมี มาเอาลูกแกะตัวหนึ่งไปจากฝูง
움켜잡고 간다면
ข้า พระบาทก็ไล่ตามมัน
주의 종이 사자와 곰도
และช่วยกู้ลูกแกะนั้นมาจากปากของมัน
그 수염을 잡고 뽑으면서 양을 그 가운데서 다 건져내었는데
คนฟิลิสเตียผู้มิได้ เข้าสุนัตคนนี้
사실은 하나님의 군대를 모욕하는
ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง
이 할례 없는 블레셋 사람도
ด้วยเขาได้ท้าทาย กองทัพของพระเจ้า
그도 역시 내 손에 이제 이렇게 좀 대야 되겠다 하는
ผู้ทรงพระชน อยู่ เขาแสดงให้เห็นถึงปณิธานอันแน่วแน่ของตนครับ
그런 이제 강한 뜻을 이제 피력하고 있습니다. 이렇게 해서 이제 결국
ด้วยเหตุนี้การเผชิญหน้าระหว่างดาวิดกับโกลิ
다윗과
อัท
블레셋 장수 골리앗이 이제
แม่ทัพฟิลิส เตียก็เกิดขึ้น
대결이 이제 벌어졌습니다.
ดาวิด กล่าวว่าท่านมาหาข้าพเจ้า
너는 비록 보이는
ด้วยอาวุธที่มองเห็นได้
무기를 가지고 내게 덤벼들지만 네 눈에는 비록 보이지 않지만
แต่ในฐานะผู้ เป็นทูตของพระเจ้า ข้าพเจ้ามาหา ท่าน
사실은 만군의 여호와 이름으로
ในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธา
여호와의 그 사자된 입장으로서
ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มองไม่เห็น
나는 너를 치러 간다
ถ้อยคำนี้เองที่นำไปสู่การเผชิญหน้า
하는 이 내용을 가지고 두 사람이 서로 이제 격돌하게 되었습니다.
ระหว่างดาวิดกับโกลิ อัท ในท้าย ที่สุดโกลิอัท
결국 이제 거대한 골리앗이라는 장수도
นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ก็โค่นล้มลง
다윗의 손에 의해서
โดยมือของดาวิด
침몰되게 되었습니다.
지금 우리가 여기 서 이제 한 가지 생 각해 볼 수 있는 것 은
สิ่งหนึ่งที่เราสามารถพิจารณาได้จากเรื่องนี้ก็คือคนเหล่านี้ต่างก็เชื่อในพระเจ้าสิ้นทุกคน
이 사람들 도 다 하나님을 믿는 사 람들입니다.
ซาอูลเชื่อในพระเจ้าและบรรดาข้าราชการที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของซาอูล
사울도 하나 님을 믿 었고 그 밑에 있었던 부하 장수 들도 그 렇고
ก็เชื่อในพระเจ้าเช่นกัน
거기에 다가 전쟁 터에 하도 자주 출전했기 때 문에
นอกจากนี้ ยังมีนายทหารผู้กล้าหาญอีกมากมายที่ถือได้ว่าเป็นทหารผ่านศึกเนื่องจากพวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน
객전 도장이라 고도 볼 수 있는 용맹 스러운 부하 들도 많 았습니다. 물론 다윗 의 형 들도 거기에 같 이 이제 참여했 고
แน่นอนว่าพี่ชายของดาวิดก็เข้าร่วมการรบด้วยเช่นกัน
우리가 이 장면을 보면서 왜 하나님 께서는
เมื่อพิจารณาเหตุการณ์นี้เราอาจสงสัยว่าเหตุใดพระเจ้าจึงทรงเลือกดาวิดผู้ซึ่งดูอ่อนแอที่สุดในสายตาของมนุษย์
가장 사람이 보기에는 연 약해 보이는 다윗을 택하셨 을까? 이 하나님께서
พระเจ้าทรงกำหนดหลักเกณฑ์ในการทรงเลือกไว้อย่างไรครับ
선택의 기 준을 어 디다 두 신다고 했습니까?
พระองค์ทอดพระเนตรสิ่งใดนะครับ
중심에 뭘 보신다고요? 하나님께서 바로
พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นจิตใจของดาวิด
이 렇게 할 수 있는 다윗의 어떤 중심 을 보셨 습니다.
ที่สามารถทำการนี้ได้ทันที เพราะฉะนั้นในยุคสมัยนี้ก็เช่นกัน
오늘 날 이 시대도 겉으로 드러나 보이는 어떤 모습들 보 다는
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะมีความเชื่อในพระเจ้า
보 이지 않는 그 믿음의 세계 속에서
ในโลกแห่งความเชื่อที่ไม่ประจักษ์แก่ตา
하나 님께를 향한 더 극진한 믿음을 다 가져 주실 것을
มากกว่าจดจ่ออยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก
다시 한번 부탁드 리면서
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
습니다. 감 사합니다.